สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rich Empower นะครับ วันนี้สิ่งที่เราจะมาคุยกันก็คือว่าเครื่องมือตัวหนึ่งครับที่ผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆ ได้รู้จักครับก็คือ Gold Hunter นะครับ ซึ่งตัวนี้เราพัฒนามาถึงเวอร์ชัน4 แล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ สามารถจะช่วยทำให้การเทรดเราง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่ามีสัญญาณแจ้งเตือนนะครับ มีบอกจุดเข้า buy จุดเข้า sell นะครับ มีบอกจุดทำกำไร TP1 TP2 นะครับ มีเส้น borderline บอกชัดเจนทำให้เรารู้ว่าเราต้องเข้านะตรงไหนนะครับ แล้วก็ TP หรือเก็บกำไรที่ตรงไหนนะครับ ใน TP ที่ 1 และ TP 2 ที่ผมบอกกล่าวไปข้างต้นนะครับ รวมถึงมี alert แจ้งเตือนด้วยนะครับทำให้ เราไม่ต้องไปต้องนั่งเฝ้ากราฟนะครับสำหรับคนที่ทำงานประจำนะครับ หรือเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ เหมือนผมเองเนี่ยผมก็ไม่มีเวลามานั่งเฝ้ากราฟทั้งวันเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้จะมี alert แจ้งบอกนะครับทำให้เราเนี่ยรู้ว่าต้อง buy ตอนไหนต้อง sell ตอนไหน แล้ววันนี้เองนะครับผมจะมาทำ backtest ให้ดูนะครับ เรื่องของสถิติการ win rate ของตัวเครื่องมือนี้นะครับ รวมถึงการใช้งานเบื้องต้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ พร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นเราเปิด Gold Hunter ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็จะเห็นว่ามีสัญญาณนะครับ ขึ้นมานะครับ แต่เราจะลอง backtest กลับไปดูนะครับ ว่าเราใช้งาน เครื่องมือนี้แบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรา backtest ย้อนกลับไปดูกัน เดี๋ยวเลื่อนกราฟไปเยอะๆหน่อยนะครับ ก็ได้ไม่รู้อนาคตนะว่ากราฟอยู่ประมาณตรงไหน โอเค ประมาณตรงนี้น่าจะได้อยู่นะ เดี๋ยวลอง backtest ที่ time frame สัก M15 นะครับ โอเค ประมาณนี้เลย เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ตัว Gold Hunter เนี่ยครับจะประกอบไปด้วยนะครับ สัญญาณนะครับ ให้สัญญาณ buy ให้สัญญาณ sell นะครับ แล้วก็จะมีเส้นนะครับ 3 เส้นด้วยกันนะครับ คือเส้นนี้นะครับ เส้น borderline 3 เส้นนะครับ 3 เส้นนี้นะครับ ช่วยอะไรครับ ช่วยให้อยู่ในให้รู้จุดว่าถ้ามันขึ้นมาถึงเส้น borderline ด้านบนแล้วกราฟมีโอกาสกลับตัวลงนะครับ หรือว่าถ้ากราฟย่อลงมานะครับ อยู่ที่เส้น borderline ด้านล่าง มีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นเช่นกันนะครับ แล้วก็จุดนี้เป็นจุดกึ่งกลางของ borderline หรือเป็นจุด TP1 TP2 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกัน เดี๋ยวปล่อยให้ลองกราฟวิ่งดูนะครับ ปล่อยกราฟวิ่งไปเลย เดี๋ยวเราดูนะครับว่าเกิดสัญญาณ เดี๋ยวเราจะลองเข้าทุกสัญญาณเลยนะครับ จริงๆมันมีเงื่อนไขมากกว่านี้นะครับ ให้เราเข้าได้เฉียบขึ้นเกิดสัญญาณ 1 สัญญาณปุ๊บเข้าเลยครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ เกิด 1 สัญญาณนะครับ นอกกรอบ นะครับ เหนือเส้น borderline นะครับ มีแท่ง แรง sell นะครับ แรงขายเข้ามานะครับ กดเข้าออเดอร์เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นยังไง ดูว่าจะ SL หรือ TP นะครับ เดี๋ยวผมลองเพิ่มความเร็วนะครับ ก็ได้เร็วขึ้น โอเค TP ไหม TP ไหม หรือจะ SL โอเค TP เรียบร้อยนะครับ 1 ไม้ นี่ง่ายๆแค่นี้เลย แต่จริงๆบางคนอาจจะเก็บแค่ ตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันสุดใกล้เกือบชนเส้น borderline ด้านล่างแล้วนะครับ แล้วแต่เลยหรือว่าใครจะถือนะครับ ตามระบบไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ TP เรียบร้อยนะครับ 1 ไม้ เดี๋ยวเราใส่ เป็นสัญลักษณ์ไว้นะครับว่าชนะแล้ว1ไม้ เดี๋ยวดูไม้ต่อไป เกิดสัญญาณ buy ที่ตรง ด้านล่างนี้นะครับ แต่ยังไม่อยู่ใต้เส้น borderline นะครับ เรายังไม่เข้านะ เดี๋ยวรอเกิดสัญญาณ แล้วที่เกิดเส้น borderline ครับ เป็นเส้นแนวนอนยิ่งตรงนะครับ คือตัว Gold Hunter เองอะครับ เหมาะกับตลาดที่เป็น sideway นะครับ sideway จ๋าๆเลยนะครับ นี่เกิดสัญญาณแล้วนะครับ แต่ยังไม่อยู่นอกกรอบนะ เดี๋ยวเรารออีกนิดนึงนะครับ ให้กราฟวิ่งออกไปทะลุกรอบก่อนนะครับ แล้วเกิดสัญญาณ อันนั้นจะชัวร์กว่านะครับ เนี่ยอย่างอันนี้ครับ โอเค นี่เลย เนี่ยครับ เกิดสัญญาณ buy นะครับ แล้วก็กราฟออกมานอกกรอบนะครับ อันนี้เราสามารถเข้าออเดอร์ได้เลย เกิดสัญญาณนะครับ เข้าเลย นะครับ มันก็จะ TP นะครับ เราตีแค่เก็บง่ายๆ แค่ตามกรอบจริงๆก็ได้ครับ แค่นี้ก็ได้ หรือจะเก็บขึ้นไปยาวเลยก็ได้ ตอนนี้ก็ลองเล่นตามกรอบไปก่อนนะครับ อันนี้ก็จะ ชนะอีกหนึ่งไม้ ครับ ดูต่อนะ ผมว่าผมลดความเร็วลงนิดนึงดีกว่า มันทำไม่ทันนะครับ มาดูไม้ต่อไป สัญญาณ buy สัญญาณ sell นะครับ เดี๋ยวรอดูกราฟเริ่มหลุดออกจากกรอบแล้วนะครับ เริ่มเฉียงขึ้นนะครับ ถ้าเฉียงมากๆเราอาจจะยังไม่เข้านะครับ win rate อาจจะต่ำนะครับ เพราะว่าตัว Gold Hunter เองจะเหมาะกับที่เป็น sideway นะครับ จะเก่งตลาดที่เป็น sideway มากๆนะ โอเคกราฟหลุดออกนอกกรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเกิดสัญญาณนะ ยังนะยังไม่สัญญาณยังไม่อยู่นอกกรอบโอเคทีนี้ก็ถือว่าเข้าได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองเข้ากันดูครับ ดูกันครับว่าจะ TP ไหมTP แล้ว นะครับไม้ที่ 3 เห็นไหมครับว่า เงื่อนไขไม่มีอะไรมากเลยนะครับ เกิดสัญญาณนะครับ นอกเส้น borderline นะครับ กราฟมีวิ่งหลุดออกจากกรอบไปแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าได้เลยนะครับ ดูไม้ต่อไปครับ เกิดสัญญาณนอกกรอบครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ มีแรงขายเข้ามานะครับ กดเข้าได้เลย ดูครับจะลงมา TP ไหม ที่กรอบ borderline ด้านล่างนะครับ โอเค TP อีกไม้หนึ่งนะครับ เป็นไม้ที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย น่าจะไม้ที่ 3 ที่ 4 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำ mark ไว้นะครับ ดูต่อครับ มันเรียบง่ายแค่นี้เองนะครับเกิดสัญญาณ buy ด้านล่างนะครับ แต่ยังอยู่ในกรอบนะครับ ไม่อยู่นอกกรอบนะอย่างนี้ครับ เกิดสัญญาณ buy นะครับ กราฟวิ่งออกมานอกกรอบนะครับ แล้วเกิด divergence กลับขึ้นไปนะครับ เห็น RSI ด้านล่างนะครับ เงื่อนไขไม่มีอะไรมากครับ เข้า buy เลย ครับ รอเกิดแท่งเขียวสักนิดหนึ่งนะครับ ก็จะ win rate สูงขึ้นนะครับ SL ใต้ สวิงล่าสุดนะครับ TP ไปที่เส้น borderline ด้านบนนะครับ TP 1อันนี้จะเป็นพิมพ์ให้ดูนะครับ เป็น TP 1อันนี้เป็น TP 2นี่ครับ แค่นี้เลย เรารอดูนะครับ ไม้นี้ไม่ชนะนะครับ ไม้นี้แพ้นะ อย่างที่บอกครับ มันไม่ได้ win rate 100% นะครับ ไม้นี้แพ้ไป1ไม้นะครับ ไม่เป็นไร ทำ mark ไว้นะครับ อาจจะเพราะว่านี่ครับสัญญาณมันเริ่มไม่เป็น sideway นะครับ แล้วก็ มันก็เลย win rate มันก็อาจจะต่ำลงนะครับ ถ้าเป็นกราฟแบบขนานขนานแบบนี้เลยนะครับ มันจะโอเคกว่าเดี๋ยวไปดูต่อไปครับ ไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ได้บอกว่ามันชนะ 100%อยู่แล้วนะครับ แต่มันชนะมากกว่าแพ้ ตอนนี้เริ่มนะครับ เริ่มเป็นขนานขึ้นนะครับ เริ่มเป็น sideway แล้ว นะครับ ถ้าเป็นเทรนอาจจะยังไม่ต้องใช้ Gold Hunter นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้มันเป็นเทรนขาลงอยู่นะ เราก็ปล่อยเขาไปก่อน ปล่อยเขาวิ่งไปก่อนนะ เงื่อนไขไม่มีอะไรมากนะครับ เกิดสัญญาณ เหนือเส้น borderline กราฟหลุดออกไปเนี่ยเหมือนอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ สามารถเนี่ยสัญญาณอาจจะเกิดขึ้นก่อนนะครับ เราสามารถรอจังหวะเข้าได้เลย แล้วเกิดแท่งแดงๆแบบนี้นะครับ นี่ฮะเกิด divergence ข้างล่างด้วยนะครับ นี่เกิด divergence ข้างล่างด้วย นี่ครับ เข้าได้เลย ครับมาดูกัน จริงๆ SL สูงไปนะไม้นี้แพ้นะครับ จริง SL ไม่ต้องสูงขนาดนี้ก็ได้นะครับ เหนือ แนวต้านด้านบนนะครับที่ W Market W zone ทำไว้ให้ก็พอนะครับ อันนี้ภายในไม้นี้แพ้ไปไม่เป็นไร แพ้ไปหนึ่งไม้ ทำ mark ไว้นะครับเดี๋ยวเรามากลัวว่าทั้งหมดเราเทรดไปแพ้เท่าไหร่ชนะเท่าไหร่นี่เกิดสัญญาณเหมือนเดิมครับทำซ้ำเหมือนเดิมเลย เกิดสัญญาณ sell นะครับ มีแท่งแดงนะครับ confirm ลงมานะครับ กดเข้าเลย นะครับ SL เหนือ สวิงล่าสุดนะครับ มาที่ TP2 หรือบางคนอาจจะเก็บที่ TP1 ก็ได้นะครับ TP1 นี่ก็พันกว่าจุดแล้วนะครับ แต่เราลองดูครับ ลองดู win rate เต็มๆของตัว Gold Hunter ดูนะครับ มีสัญญาณ confirm อีกนะครับ ถ้าเป็นผมเนี่ย ถ้าเป็นเกิดสัญญาณอย่างเงี้ยครับ อีกครั้งหนึ่งอ่ะผมเข้าอีกนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ถ้าเป็นท่าเทรดผมนะ ผมจะเข้าซ้ำอีก ตรงนี้อีก เป็นไม้ที่สองเลย ลองดูครับ TP TP พร้อมกันเห็นไหมครับ มันมีการ confirm ของตัว Gold Hunter ชัดเจนนะครับ เราแค่ทำซ้ำ แค่นั้นเลยนะครับ TP สองไม้ ใส่สัญลักษณ์เอาไว้นะครับ โอเค ไปต่อครับ นี่เกิดสัญญาณ buy ต่อนะครับ สัญญาณมารัวๆเลยนะครับ เหมือนเดิมเลยเกิดสัญญาณนอกกรอบนะครับ กราฟวิ่งมานอกกรอบแล้วเกิดการ divergence กลับขึ้นไปนะครับ เข้า buy SL ใต้ไส้นะครับ อาจจะดูทางซ้ายเพิ่มเติมเลยก็ได้นะครับทำให้ SL มีนัยยะ มากขึ้นนะครับ อย่างเช่นทองเนี่ยควรจะต้อง SL ประมาณสัก 500 จุดนะ ครับมาดูต่อเลย ไม้นี้ SL นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ SL SL ไปนะครับ เรามาดูกัน ไม่มี win rate 100% อยู่แล้ว เหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับ เหมือนเงื่อนไขข้างบนเลย เนี่ยผมถึงบอกว่าจริงๆถ้าเกิดเราทำ backtest บ่อยๆครับ เราจะรู้ว่า อย่างนี้มันก็ยังไม่ confirm 100%แต่อันนี้ผมเข้าให้ครบเห็นทุกสัญญาณนะครับว่า win rate ขนาดไหน จริงๆ ตัวนี้มันก็ยังไม่ confirm 100%นะครับ มัน เลย win rate อาจจะไม่สูงเท่าไหร่ แต่อันเนี้ยผมค่อนข้างมั่นใจเลยว่า น่าจะไป ตามที่เราคิดแน่นอน เพราะมันเกิด divergence ข้างล่างเนี่ยไหมครับเกิด divergence ข้างล่างนะครับ เกิดแท่งเขียวขึ้นมานะครับ เอา SL นะครับ ใต้แนวรับด้านล่างครับ TP ข้างบนเลย ง่ายๆแค่นี้เลยครับ เดี๋ยวเราดูกันนะครับ แต่ไม้นี้ผมมั่นใจว่าน่าจะ TP นะครับ เพราะมันมีการ confirm ของ Gold Hunter ถึง 2 สัญญาณด้วยกันนะครับ TP ไหม โอเค ผมบอกเคล็ดลับตรงนี้นิดนึงนะครับ สมมุติว่าเรา เข้า buy มาแล้วเกิดสัญญาณ sell ของ Gold Hunter สวนมาทันทีแนะนำให้ปิดนะครับ เราจะปิด TP ที่ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ เพราะไม่มีสัญญาณ Gold Hunter บอกมาแล้วนะครับ ไม้นี้ก็ชนะอีกนะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูอีกสัก 2 ไม้นะครับ เงื่อนไขไม่มีอะไรมากนะครับ กราฟหลุดออกนอกเส้น borderline นะครับ เกิดสัญญาณ Gold Hunter Sell หรือ Buy นะครับ Action นะครับ Entry Order ได้เลย แต่แนะนำให้เป็นพยายามเนี่ยกราฟเป็นแบบนี้ครับ เป็นแนวนอนเท่าเท่ากันนะครับ เป็น sideway อย่างเงี้ยนะครับ win rate จะสูงมากสำหรับ Gold Hunter นะครับออกนอกกรอบเกิดสัญญาณ sell ครับทำไงครับ เข้า sell เลย ครับ นี่สัญญาณมันเกิดเส้นแท่งนี้นะ โอเค SL นี่เหนือหรือตรงที่แนว ต้านด้านบนก็ได้ครับ TP ลงมา 1,600 จุด ไม้นี้ SL นะครับ เพราะอะไรไหมครับ เพราะมันยังเฉียงอยู่นะครับ กราฟมันยังไม่เป็น sideway เต็มตัวนะครับ แต่ที่บอกครับวันนี้ไม่เป็นไร เราลองให้เห็น win rate พยายามจะเข้าเกือบทุกสัญญาณที่เกิดนอกกรอบนะครับ ส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีสอนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เอาเครื่องมือนี้ไปใช้นะครับ จะบอกจุดเข้าที่มันครบที่มันคม แล้วก็ win rate มันจะดีขึ้นกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับ ซึ่งเราดูเนี่ยดูที่แนวรับแนวต้านช่วยด้วยนะครับ โดยที่ตัวเนี้ยเป็นตัวของเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งคือ W zone นะครับ จะทำแนวรับแนวต้านให้เราเห็นนะครับ มันจะยิ่งง่ายขึ้นนะครับ โอเค อีก2ออเดอร์นะครับ ตอนนี้กราฟเริ่มเฉียงนะครับ ถ้าถามผมผมแนะนำว่ายังไม่ต้องเข้านะครับ แต่จริงๆเกิดสัญญาณเมื่อไหร่ครับ มันจะเกิด reaction ตลอดสังเกตนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเข้าทุกสัญญาณก็ได้ใช่ไหมเกิดสัญญาณ buy มากราฟ ก็กลับฮะ ก็วิ่งขึ้นเหมือนกันนะครับ แต่มันจะวิ่งไปไม่สุดนะครับ เนื่องจากว่ามันยังไม่เข้าระบบนะ ขออีก2สัญญาณนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกัน เอาเลย มาเลย อ๋อ นี่มันช่วงเช้าแล้วนะครับ เกิด1สัญญาณ เมื่อกี้ช่วงประมาณตี 5นะครับ การเลือกเข้าในช่วงเวลาที่มี volume ก็จะทำให้ win rate เราสูงขึ้นนะครับ นี่เกิดสัญญาณ buy นะครับ เข้า buy เลย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ ยิ่งรอให้เขามาแตะเส้น borderline อันนี้จะยิ่ง win rate สูงนะ เหมือนการ confirm นะครับ divergence นะครับ SL สัก 500 จุด อันนี้พอดีเรา เหมือนเห็นอนาคตไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ TP เรียบร้อยนะครับ ที่ผมบอกว่า TP เรียบร้อยเลย เพราะว่ามันเกิดสัญญาณ sell แล้วนะครับ จริงๆเราไม่จำเป็นต้องไปถือไม้ buy ต่อนะครับ จะเก็บตรงนี้ก็ได้หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ ได้หมดนะ โอเค ผมขออีกหนึ่งสัญญาณนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกัน อันนี้ยังสัญญาณยังอยู่ในกรอบ borderline นะครับ รอให้สัญญาณอยู่นอกกรอบกราฟวิ่งหลุดกรอบ borderline ออกไปเกิดสัญญาณค่อยเข้านะครับ วิ่งออกนอกกรอบไหม ยังอยู่ในกรอบนะเนี่ยถ้าเป็น sideway อย่างเงี้ยครับ win rate Gold Hunter จะสูงมากเห็นไหมครับ นี่ขนาดยังไม่ออกนอกกรอบนะครับ วิ่งไปกี่จุดเนี่ย โอ้เห็นไหมครับ เกิดสัญญาณนอกกรอบแล้วนะครับ อย่างเงี้ยครับ แต่จริงๆอันเนี้ยมันก็จะเสี่ยงหน่อยเพราะว่ากราฟมันเริ่มเป็นขาขึ้นนะครับ แต่ไม่เป็นไร เราลองเข้าออเดอร์ดูตามระบบครับ ไม่เป็นไร นะครับ เข้าสัญญาณที่2นะครับ เข้าตรงนี้เพราะมันลงมาแตะกรอบ borderline นะครับ ลองดูนะ อันนี้เหมือนจะเห็นอนาคตไปแล้วไม่ไงเราเข้าตามระบบนะ SL K เพราะอะไรไหมครับ อันนี้ที่ผมตัดใจเข้าให้ดูเพราะว่าอยากให้เห็นว่าถ้าเกิดกราฟมันเป็นเทรนนะครับ ตัว Gold Hunter จะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าผมจะสอนวิธีการเข้าออเดอร์ที่มันได้เปรียบนะครับ แล้วก็เหมาะกับตัวเครื่องมือ เรามานับดูนะครับ เราเทรดไปทั้งหมดกี่ออเดอร์ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ออเดอร์นะครับ อันนั้นไม่ใช่นะ อันนั้นเป็นข้อมูลเก่าที่ผมทำไว้นะครับ 12ออเดอร์ดูว่าแพ้กี่ออเดอร์ครับ 1 2 3 4 5 โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ 12ออเดอร์ชนะนะครับ 12ออเดอร์แพ้ 1 2 3 4 5 แพ้ไป5ออเดอร์นะครับ แพ้5ชนะ7นี่เลยครับ เพราะฉะนั้นวิธีเข้าของตัว Gold Hunter ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ตามที่เห็นเลยเนี่ย เกิดสัญญาณนอกกรอบ ให้เกิดสัญญาณนอกกรอบนะครับ กราฟวิ่งนะครับ เหนือเส้น borderline นะครับ เกิดสัญญาณเข้าได้เลยนะครับ เกิดสัญญาณเข้าได้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าจริงๆแล้ว win rate ของตัว Gold Hunter จะดีมากเลยนะ เนี่ยครับ จริงๆเกือบทุกสัญญาณเลยนะครับ ที่เข้าไปนะครับ แล้วเกิดเนี่ยนี่ขนาดยังไม่หลุดกรอบเท่าไหร่นะครับ เขาก็ลงนะครับ ก็ยังขึ้นนะครับ แต่อย่างที่บอกครับ เราต้องมาลอง backtest ดูนะครับว่า การเข้าสัญญาณประมาณไหนถึงจะได้เปรียบที่สุดนะครับ ตัว Gold Hunter ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็ทักมาที่หน้าโปรไฟล์นะครับ ได้เลยนะครับ หรือสแกน QR code นะครับ ทักมาพูดคุยนะครับ หรือต้องการจะให้ผม backtest ให้ดูหรือสอนให้ละเอียดมากกว่านี้นะครับ พิมพ์คอมเมนต์นะครับ กดสอบถามข้อมูลมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับตัว Gold Hunter ก็จะจบประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ